มาดูมุมมองของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์กันหน่อยดีกว่าว่าเขามองโอกาสการเป็นไปได้กับการโหวตครั้งหน้าค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าในการเลือกตั้งเนี่ยมันจะมีปัจจัยอยู่ 2 ส่วนนะครับคือปัจจัยระยะยาวกับปัจจัยระยะสั้น
19 กรกฎาคมเป็นยังไงกันบ้าง มุมมองหนึ่งนะคะจากทางรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ปัจจัยระยะยาวนั้นแน่นอนครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งท่ามกลางการแบ่งขั้วทางการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการแบ่งขั้วทางอุดมการณ์นะครับที่เป็นเรื่องของเหตุผลเป็นเรื่องของหลักคิด
มองว่า ในมุมของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ที่บอกว่าถ้าโหวตเลือกคุณพิธาไม่ผ่านอีกเนี่ยเพราะว่าสสบางส่วนและสว
ความเชื่อมั่นนะครับในอุดมการณ์ต่างๆสิ่งเหล่านี้จะเป็นผลต่อการตัดสินใจระยะยาว
ติดเงื่อนไขคือบอกว่ายังไงก็ไม่เอาก้าวไกล
ของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งหลายฝ่ายก็มีการตัดสินใจกันมา
ดังนั้นต้องให้เพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็ผลักก้าวไกลคือต้องเสียสละก้าวไกลต้องเสียสละไปเป็นฝ่ายค้าน อาจารย์มีมุมมองนะคะว่าตอนนี้พรรคก้าวไกลเจอกับโมเมนตัมทางการเมืองเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องการโหวตนายกคุณพิธาเนี่ยแหละพอรอบแรกไม่ผ่านรอบ2รอบ3มันก็ยิ่งเหมือนกดดัน แล้วก็เป็นแรงเหวี่ยงกลับมาที่พรรคมากขึ้นเรื่อยๆ
ที่เรารอเราอยู่ในฐานะรัฐบาล
เพราะว่าถ้ามันมีการเสนอชื่อซ้ำๆหลายครั้งโหวตหลายครั้งแล้วยังไม่ผ่าน
ในขณะเดียวกันเรามองกลับมาที่ตัวเราเองครับว่าจุดแข็งของประเทศเราจุดอ่อนของประเทศเรามีอะไรบ้าง
คำถามจะเกิดขึ้น มานะคะว่า ระหว่างผลประโยชน์ทางการเมืองของคุณพิธาของพรรคก้าวไกล
และจะใช้วิธีการอย่างไงยุทธศาสตร์ยังไง
เทียบกับผลประโยชน์ของประเทศที่มันไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สักที
ยุทธวิธียังไง การปฏิบัติยังไงให้ไปถึงเป้าหมายที่ได้กำหนดนั้น
ไม่สามารถได้นายกมาบริหารประเทศนะคะกับคณะรัฐมนตรีมาบริหารประเทศได้สักทีเนี่ยอันไหนมันเป็นหมุดหมายสำคัญกว่ากัน
ซึ่งวันนี้
แล้วก็ยังมีเรื่องของ8พรรคร่วมตั้งรัฐบาลก้าวไกลที่มีเสียงสะท้อนบ้างแล้วเหมือนกันนะคะหลายกลุ่มที่บอกว่าต้องการปรับสมการทางการเมืองนะคะเช่นให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยขึ้นมาเป็นแกนนำหลัก แต่ว่ามันก็ยังมีความเห็นไม่ตรงกันแล้วก็เลยนำไปสู่ว่าหรือมันอาจจะเป็นในสูตรที่ว่าเพื่อไทยเนี่ยไปจับขั้วกับอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะทีนี้การโหวตนายกในวันที่
เสนอต่อท่านประธานโดยผู้เสนอคือ
19 กรกฎาคมนี้เนี่ยอาจารย์ยุทธพรมองว่าโอกาสเนี่ยมันน่าจะออกมาคล้ายกับรอบแรกนะคะโอกาสไม่ผ่าน
โอภาสรังสรรค์
สูงเพราะว่าแค่ไม่กี่วัน
ไม่เห็นชอบค่ะรัตนวราหะ
การจะไปเปลี่ยนความคิดทัศนคติของคน
ไม่เห็นชอบครับ
ของสวหรือคนที่เขางดออกเสียงเนี่ยมันก็
พันตำรวจเอกจรุงวิทย์
ไม่ใช่เรื่องง่ายและอาจจะน้อยกว่าเดิมด้วย
ภูมิมา
เห็นชอบครับ
เหตุผลก็คือเพราะมีการยื่นแก้ไขกฎหมายมาตรา
เห็นชอบครับ
78 นางสาวจิราพรสินธุไพร
272 ที่เป็นการตัดอำนาจสวนะคะ
เห็นชอบค่ะ
ส่วนกรณีอุปสรรคที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้คุณพิธาต้องออกมาโพสต์คลิปประกาศต่อสู้แล้วก็พูดถึงขั้นที่ว่าถ้าไปต่อไม่ได้จริงๆจะส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยเรื่องนี้
งดออกเสียงครับ เห็นชอบครับ สีแก้ว เห็นชอบครับ
สวัสดีทุกคนครับ
อาจารย์ยุทธพรมองว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะคะสำหรับก้าวไกล
ก่อนอื่น ผมขอขอบคุณสมาชิกรัฐสภา
ในชั่วโมงที่มองว่าอาจจะไม่ได้เป็นแกนนำแล้วตัวคุณพิธาอาจจะไม่ได้รับเลือกเป็นนายก
324 เสียง โดยเฉพาะสว 13 ท่าน ที่โหวตเห็นชอบให้ผมพ
การจับมือของ 8 พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยถือว่าเป็นเอกภาพนะ
ิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ผมทราบดีว่าสวหลายท่านเผชิญแรงกดดันมากมาย
เป็นภาพที่ดูดีสวยงามสะท้อนเจตจำนงของประชาชนดังนั้นถ้าก้าวไกลไปต่อไม่ได้จริงๆคุณพิธาเป็นนายกไม่ได้การเปิดโอกาสให้กับพรรคอันดับ2เพื่อไทยน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะคะไปฟังอาจารย์กันหน่อยค่ะ
ที่รุนแรง
กันอาจจะมีเรื่องของความเห็นที่ไม่ตรงกันนะและนำไปสู่การสลายนะครับขั้วหรือข้ามขั้วทางการเมืองเนี่ยต้องเป็นไปได้ครับ
มองว่าเกมในวันที่ 19 ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะไปเหมือนหรือว่าไปซ้ำรอยกับวันที่
ครับ ครับ
13 ไหมคะ
ผมเกรงว่าคะแนนในวันที่ 19 จะออกมาคล้ายคลึงกันกับการเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเพราะว่าในระยะเวลาเพียงไม่กี่วันการจะไปเปลี่ยนความคิดทัศนคติของผู้คนนั้นไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะครับแม้ว่าพรรคก้าวไกลจะมีกลไกต่างๆก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคณะทำงานเจรจาหรือว่าการไปพูดคุยกับสวต่างๆก็ตาม
อาจารย์ยังบอกถึงการที่พรรคก้าวไกลไปยื่นแก้ไขมาตรา 272 ในชั่วโมงที่พรรคก้าวไกลน่าจะต้องการเสียงสวนะคะ บอกว่าเรื่องนี้สำคัญอยู่2เรื่อง คือ1เนี่ยเป็นการแก้ในเชิงสัญลักษณ์ ให้สังคมรู้ไปเลย สมาชิกสภารู้ไปเลยว่ามาตรา 272 มันมีปัญหาค่ะทำให้โครงสร้างสภาเนี่ยบิดเบี้ยว ดังนั้นจึงเป็นเชิงสัญลักษณ์ที่ทำโดยไม่ได้หวังผลอะไรและตามที่พรรคก้าวไกลวางแผนไว้ว่าใน 3-4 สัปดาห์จะแก้ไขได้เรียบร้อย อาจารย์คิดว่าไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นค่ะ เพราะว่ากลไกในการแก้รัฐธรรมนูญต้องอาศัยเสียงสวในวาระแรกไม่น้อยกว่า 84 เสียง และยังต้องมีเสียงของพรรคที่ไม่มีตำแหน่งรัฐมนตรีอีก20%ด้วย แต่ว่าจุดสำคัญอยู่ในข้อที่ 2 ก็คือการยื่นแก้ไขมาตรา 272 มันคือเกมสกัดพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงฟังดีๆนะคะโดยการตีให้พรรคเพื่อไทยหงายไพ่ความสัมพันธ์ค่ะระหว่างเพื่อไทยกับสวในกรณีที่พรรคเพื่อไทยไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา 272 ทีนี้อาจจะทำให้คนมองไปว่าเอ๊ะเพื่อไทยกับสวเนี่ยเขามีดีลลับอะไรกันหรือเปล่านะคะจะมีการหักหลังกันไหมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องหากเพื่อไทยสนับสนุนการแก้มาตรา 272 เท่ากับว่าเพื่อไทยจะก้าวมาเป็นคู่ขัดแย้งกับสวเลยนะคือตอนนี้สวเขามีท่าทีก็คือไม่เอาก้าวไกลเนี่ยทีนี้หลังจากนี้สวก็จะไม่เอาเพื่อไทยเหมือนกันนั่นหมายถึงว่าการจัดตั้งรัฐบาลที่นำโดยเพื่อไทยก็จะได้รับเสียงจากสวยากขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ